ความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ ณ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการจัดทำรายละเอียดของกระทรวงการคลัง เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับหลักเกณฑ์กติกานะครับสิทธิประโยชน์ต่างๆเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ซึ่งยังไม่ได้ข้อสรุปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เชื่อว่าภายในเดือนธันวาคมนี้ก็จะได้ข้อสรุปและนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีตามที่รัฐบาลนั้นได้วางแผนเอาไว้นะครับว่าจะมีการอนุมัติการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ให้เป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แก่พี่น้องประชาชนคนไทย ซึ่งหลักเกณฑ์การลงทะเบียนบัตรคนจนรุ่นใหม่นะครับหลักเกณฑ์คร่าวๆนะครับในเบื้องต้นเนี่ย คุณอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้มีการโพสต์ข้อความเผยแพร่ ข้อสรุปเบื้องต้นเกี่ยวกับบัตรคนจนรุ่นใหม่นะครับซึ่งหลักเกณฑ์ของคนที่จะมีสิทธิ์ไปลงทะเบียนนะครับก็คือสัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์นะครับรายได้ทั้งครอบครัวรวมแล้วไม่เกิน สองแสน บาท ตรงนี้บอกตรงๆว่ายังไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่า สองแสน บาทเนี่ย ถ้าอยู่กันหลายคนในบ้านนะครับห้าคนหกคนเนี่ย สองแสน บาทถือว่า น้อยนะครับเพราะว่าหลายคนอยู่กันก็ต้องกินต้องใช้นะครับแต่ถ้าเกิดอยู่กันคนสองคนเนี่ย สองแสน บาทก็ถือว่าพออยู่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องไปลงลึกในรายละเอียดอีกว่า สองแสน บาทต่อครัวเรือนนั้น นับสมาชิกในครัวเรือนไม่เกินกี่คน นะครับเดี๋ยวคงมีรายละเอียดในส่วนของรายได้ตรงนี้ นะครับและผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนนะครับก็ต้องเป็นผู้ที่ไม่มีทรัพย์สินทางการเงินนะครับหรือว่าอาจจะมีแต่ว่ามีน้อยนะครับยกตัวอย่างเช่นเงินฝากในบัญชีธนาคารต่างๆนะครับสลากออมสินนะครับสลากออมทรัพย์พันธบัตรตราสารหนี้เนี่ย ทรัพย์สินทางการเงินเหล่านี้เนี่ยรวมแล้วเนี่ยต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาท นะครับก็คือ ไม่มีอ่ะนะครับแต่ถ้าเกิดบางคนมีอ่ะมีน้อยนะครับแบบนี้ก็มีสิทธิ์ลงทะเบียนได้นะครับและแน่นอนนะครับก็จะมีการใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการรัฐรุ่นใหม่นะครับก็คือถ้าสมมุติท่านไปลงทะเบียนและท่านได้รับสิทธิ์บัตรคนจนรุ่นใหม่นะครับก็ใช้บัตรประชาชน เป็นบัตรคนจนเลยนะครับเวลาไปรูดซื้อของเวลาไปเดินทางเวลาไปสแกนซื้อของเวลาไปกดเงินสดนะใช้บัตรประชาชนของท่านเลยไม่ต้องใช้บัตรคนจนเหมือนในปัจจุบันแล้วนะครับเพราะว่าหลายท่านก็อาจจะมีความสับสนบางทีออกจากบ้านพกบัตรหลายใบก็ไม่สะดวกนะครับต่อไปถ้าได้รับสิทธิ์ก็บัตรประชาชนใบเดียวใช้สิทธิ์ได้ครบถ้วนเลยนะอันนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะครับและก็จะมีการเปิดลงทะเบียนนะครับสำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับไม่มีทางระบบออนไลน์ก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับซึ่งก็เหมือนการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี หกสิบ นะครับก็คือทุกคนมีสิทธิ์ไปลงทะเบียนนะครับก็อาจจะไปลงทะเบียนที่ธนาคารของรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยออมสินธกสนะครับรวมถึงสถานที่ราชการต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศนะครับก็จะเป็นจุดในการรับลงทะเบียนนะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการเก่าต้องลงทะเบียนใหม่นะครับอันนี้ก็ชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับก็คือล้างไพ่ใหม่ทั้งหมดนะครับทั้งคนที่มีบัตรเดิมอยู่แล้วในปัจจุบันก็ต้องไปลงทะเบียนใหม่ นะครับคนที่ยังไม่เคยมีบัตรคนจนก็ต้องไปลงทะเบียนใหม่นะครับก็เข้าสู่กระบวนการคัดกรองหลักเกณฑ์เดียวกันนะครับแล้วก็พิจารณาว่าใครจะได้รับหรือไม่ได้รับบัตรคนจนรุ่นใหม่นะครับแต่จากการประมาณการเบื้องต้นเนี่ยก็คาดว่าน่าจะมีผู้ได้รับบัตรคนจนรุ่นใหม่เนี่ยประมาณสิบห้าล้านคน นะครับคือเขาไม่กำหนดนะแต่ว่าเขาประมาณการไว้ว่าน่าจะมีคนได้รับสิทธิ์ประมาณสิบห้าล้านคนแต่ถ้าสมมุติมีการตรวจสอบหลักเกณฑ์ตรวจสอบข้อมูลแล้วมีคนที่เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับบัตรคนจนเกินกว่าสิบห้าล้านคนก็ได้ทุกคนแน่นอนจะสิบหกล้านสิบเจ็ดล้านสิบแปดล้านถ้าท่านผ่านเกณฑ์ถือว่าเป็นผู้มีรายได้น้อยได้รับบัตรคนจนรุ่นใหม่แน่นอนนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงสิบห้าล้านเป็นแค่การประมาณกันไว้เท่านั้นเองนะครับซึ่งถ้าไปดูบัตรคนจนในปัจจุบันที่ใช้กันมาตั้งแต่ปีหกสิบเนี่ยมีผู้ได้รับสิทธิ์ที่ถือบัตรอยู่ตอนนี้ประมาณสิบสามล้านกว่าคน นะครับและ ในส่วนของการถือครองทรัพย์สินกรรมสิทธิ์ต่างๆนะครับถ้าถือครองกรรมสิทธิ์บ้านพร้อมที่ดินอยู่เนี่ยจะต้องเป็นบ้านหรือทาวน์เฮาส์พื้นที่ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวานะครับส่วนถ้าเป็นห้องชุดนะครับเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นคอนโดเนี่ยต้องมีพื้นที่ไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตร ส่วนกรณีเป็นที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรด้วยเนี่ยต้องมีพื้นที่ไม่เกิน สิบ ไร่ นะครับหรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่การเกษตรก็ต้องมีพื้นที่ไม่เกิน หนึ่ง ไร่นะครับหรือว่าถ้าเกิดไม่มีบ้านไม่มีห้องชุดไม่มีที่ดินเลยอันเนี้ยท่านก็มีสิทธิ์ได้รับบัตรคนจนค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดมีเนี่ยก็ต้องมีไม่เกินที่เขากำหนดไว้นะครับในเบื้องต้นนะครับนี่เป็นหลักเกณฑ์คร่าวๆนะครับเกี่ยวกับคนที่จะได้รับบัตรคนจนรุ่นใหม่นะครับคือทั้งหมดนี้เนี่ยยังไม่ใช่ข้อสรุป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะเอาแบบนี้แต่เป็นหลักเกณฑ์คร่าวๆกว้างๆในเบื้องต้นนะครับก็ต้องผ่านกระบวนการกลั่นกรองพิจารณาทั้งในส่วนของกระทรวงการคลังให้เสร็จเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและเดี๋ยวเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีโดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานพิจารณาอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับข้อมูลในคลิปนี้ที่ผมบอกนั้นเป็นเพียงข้อสรุปในเบื้องต้นคร่าวๆเท่านั้น ยังไม่ได้มีการฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีภายในเดือนธันวาคมนี้นะครับและมีการอนุมัติเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนและก็น่าจะเริ่มลงทะเบียนกันจริงๆตั้งแต่ช่วงต้นปี หกห้า เป็นต้นไปนะครับก็อาจจะมีเวลาให้ท่านไปลงทะเบียน หนึ่ง เดือน สอง เดือนหรือ สาม เดือนก็แล้วแต่นะครับความเหมาะสม